ผม <laughs> เยี่ยมมากๆ เนาะ เปิดบ้านเพื่อเปิดค่าการมองเห็นให้ตัวเองนะครับ <laughs> ตาชลีก็บ่สามารถไปตอบคอมเมนต์พี่ ใกล้ๆ ไปแล้วเนาะ ที่ครึ่งทางไปแล้ว ตาชลีก็ไปเบิ่ง ที่ใกล้ครึ่งทางไปแล้วเนาะ ดูสองคลิปก็ได้สองยอดวิวเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม สะสมยอดวิว พี่น้องป้องปายเฮาบ้านหลังน้อยๆ นั่นน่ะเนาะ <laughs> เฮาก็ช่วยๆ กัน ทุกคน ขอบคุณ AI นะครับเนาะ ขอบคุณ AI ที่ดันเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มา มีกำลังแรงใจถอยจัด เปิดบ้านเพื่อเปิดค่าการมองเห็นให้ตัวเองนะครับ <laughs> ตาชลีก็บ่สามารถไปตอบคอมเมนต์พี่คำเนาะ กำลังแรงใจถอยครับผม เวลาเฮาสะสมเวลานาทีเนาะ แม่หงคำครับผม ครับผม ขอบคุณว่ามีหยังครับเนาะ คุณแม่สำราญครับผม AI ดันมาก็ซอยกัน ให้สะอาดก่อนบ่าย 2 เวลานาทีก็สิเดินนะครับเนาะ กำลังได้เนาะครับ <laughs> แม่ปูเด้อเนาะครับเนาะ กดเอาครับผม แสดงได้เพื่อนๆ ครับผม เพื่อทักทายเพื่อนๆ และให้กำลังแรงใจผู้ที่รอการผลตรวจสอบครับผม ผลประกอบการไปเนาะ คุณประไพนะ สวัสดีจ้าลุงชาลี สวัสดีครับนะครับนะ แรงใจก็อยู่ที่ครับผม หัวปรบมืออย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิกดให้ไลค์ผู้ใดก็ได้นะครับ <laughs> เจ้าของขี้เหียกาย เห็นว่าดำค่อยลอย เจ้าสิพายเหียเว้น บัดหาแง่ตาแจ้งดำค่อยลอย ขี่รถด่วนมาเลยเนาะ <laughs> คุณแม่สำราญนั่งรถด่วนหรือนั่งฮอเครื่องบิน เครื่องนั่งยนต์ก็ว่า มาอีกอย่างบ่ได้ยินเสียงเนาะพี่น้อง <laughs> ธรรมดาเดี๋ยวนี้นะ เน็ตบ่ดีเนาะครับเนาะ คุณประไพครับผม อาจสิคอมเมนต์อาจสิบ่ไหลเนาะครับเนาะ ไหลได้นิดนึง ครับผม เป็นนำเครื่องโทรศัพท์แบบ ของคำ ลูกเรือบ่ครบ เฮาไลฟ์หลายปานใด หลายชั่วโมงปานใดครับ บ่สามารถที่ เนาะครับเนาะ ตาเทลีบ่เห็นครับผม บ่เห็นดวงตา บ่เห็นคอมเมนต์เนาะพี่น้อง จักเป็นจังได๋ แม่ปูเป็นไดเนาะ เนาะครับเนาะ เวลานาทีอาจสิเดินดีเนาะครับเนาะ ครับผม คุณประนอม สวัสดีจ้า นี่ๆ หน่อยๆ อาจจะเปิดบ่โดนปานใดเนาะ คุณประไพครับ ที่ทับเวลาเนาะ เปิดก่อน ครับผม ก็ไปหยังก็ว่าเนาะ โบนัสเนาะครับเนาะ ภาพนิ่งโบนัสเนาะครับเนาะ เห็ดละโงก บึ้งมาพี้ก็ได้เนาะ <laughs> โอ้ย อยากเห็นช่วยกันแน่เนาะครับเนาะ สวนยางครับผม แม่ปูส่งกุหลาบครับผม ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะครับเนาะ 14 กุมภาครับผม ขอบคุณว่าอย่างครับเนาะ คุณแม่สำราญครับผม AI ดันมาก็ซอยกันเนาะ สมัยก่อนครับผม บ่มีโรงเรียนนะครับเนาะ ก่อนจะไปโรงเรียนต้องแวะไปดำ พ่อแม่ก็ให้ไปดำนาก่อนจะนะครับเนาะ เดี๋ยวมันจะมาเด้งไปหน้าของเพิ่นเองนะครับเด้อ คุณแม่หงคำ เวลาไอ้ขึ้นไลฟ์สดนะครับ คุณถาวรนะครับเนาะ คุณถาวรก็เก่งเนาะครับเนาะ ขอบคุณหัวใจเลิฟรักนะครับ เลิฟๆ นะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ สำหรับหัวใจ ขอบคุณประนอมนะครับเนาะ ครับผม คุณโอ้ อิทธิศักดิ์ สวัสดีครับ คุณอิทธิศักดิ์นะครับนะ อำนาจเจริญครับผม เปลี่ยนโปรไฟล์ ตาเทลีก็จะนั่นอยู่เนาะครับเนาะ แต่เบิ่งกันซอยกันบ่ได้เนาะ คนใดประไพกัน ก็บ่ค่อยมาหาเฮาเนาะ <laughs> พี่น้อง บ้านใหญ่ๆ เพิ่นก็มีทีมงานของเพิ่น พี่น้องเอ๋ย มาไปกับตาเทลีเพิ่นผู้มาอยู่กัน หัวใจเลิฟรักนะครับ เลิฟๆ นะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ สำหรับหัวใจ ขอบคุณประนอมนะครับเนาะ ครับผม ประมาณ 4-5 โมง มันก็ประมาณนั้นเด้อครับเด้อ คุณประไพ เดี๋ยวที่แจ้งเตือนไปแบบนั้นเอาเนาะ ครับผม วันไหนเปิดครับผม มันไปเด้อนะครับ ผิดคำใดครับผม แต่วันไหนเว้าบ่ถืก ไพเราะเพราะพริ้งเนาะครับเนาะ ขอคำน้องเนาะ ขอคำแนะนำครับ ให้พี่น้องป้องปายโพด <coughs> แต่บ่เห็นคอมเมนต์ก็แนะนำไปบ่ได้เนาะ ตาเทลีก็มาเปิดค่าการมองเห็นให้กับตัวเองเนาะครับเนาะ ทักทายเพื่อนๆครึ่งชั่วโมง เปิดบ้านเพื่อเป็นค่าการมองเห็นในตัวเองนะครับ <laughs> ตาชลีก็บ่สามารถไปตอบคอมเมนต์พี่ชลีขอบคุณหลายๆครับเนาะ คุณประไพเนาะ คำสั่ง AI เขาสั่งเตรียมพร้อม โอ้ ตามกฎตามกติกาเขาเนาะ ก็ดันขึ้นมาหน้าเพจ พ่อชลีก็สิคอยครับผม คุณแม่หงคำนั่น สนั่นดอกบัวครับผม แม่ลำดวน แก้วบุญเรืองเนาะครับเนาะ สวัสดีครับคุณแม่ ดัน <coughs> ในห้องไลฟ์สดจักเทื่อเนาะ คุณแม่ถาวร พ่อชลีก็พยายามคำเนาะ กำลังแรงใจซอยครับผม เวลา เฮาสะสมเวลานาทีเนาะ แม่หงคำครับผม ชลีขอบคุณหลายๆครับเนาะ คุณประไพเนาะ คำสั่ง AI เขาสั่งเตรียมพร้อม กำลังทานจ้า <laughs> กำลังทานจ้า มา มากำลังทานอย่างเนาะครับเนาะ คุณดีที่ได้รู้จักนะคะ แม่ลำดวนเนาะครับเนาะ <laughs> แม่ลำดวนว่าสิไปก็บ่ไป พี่น้องทักทายกัน สวัสดีค่ะทุกท่าน ตรงเวลาครับเนาะ ตรงเวลาที่เฮาปักหมุดไว้เนาะพี่น้อง เวลานาทีที่ได้เดินครับผมเนาะ คุณอินแล้วก็คอมเมนต์ตัวเองครับผม กดคอมเมนต์เพื่อนๆ แล้วก็กดคอมเมนต์ตัวเอง ถูกใจตัวเองเนาะครับเนาะ คำถูกใจตัว ตกแฮงเพิ่งหยุดเนาะครับเนาะ ตกแฮงเพิ่งหยุด มันจะบ่ได้เปิดบ้านเนาะครับเนาะ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่โอ้ ม่วนของลาวพี่น้องเนาะ คอนเทนต์ของลาว จักหน่อยลาวก็สิแตกแสนแจกล้านเนาะครับเนาะ ตกศูนย์คือทางการเขาบ่ประมวลให้เฮาเนาะครับเนาะ ตาชลีก็แนะนำได้ครับผม อาชีพลงจากไลฟ์สดจ้าครับผม ขอบคุณหลายๆเนาะ คุณแม่สำราญ ลงไลฟ์กับเป้าด่วน ค่อยดันมาเด้อครับเด้อ คุณแม่หงคำครับผม เฮาก็ไปทางลัดบ่ค่อยได้เนาะ คุณแม่หงคำ ครับผม ผลประกอบการไปเนาะ คุณประไพนะ สวัสดีจ้าลุงชาลี สวัสดีครับ นะครับนะ ครับผม ก็ไปยังเขาว่าเนาะ โบนัสเนาะครับเนาะ ภาพนิ่งโบนัสเนาะครับเนาะ เห็ดละโงกนั่น สนั่นดอกบัวครับผม แม่ลำดวน แก้วบุญเรืองเนาะครับเนาะ สวัสดีครับคุณแม่ ครับผม ไม่มีเวลาให้เราครับผม คือประมวลผล คือเพิ่นก็บ่ส่งให้เฮาเนาะครับเนาะ คือกับมาเที่ยวมหาสารคามครับผม วันเกิดครับ อาทิตย์ เครื่องอาจสิฮ้อนบางมั่งเนาะครับเนาะ เครื่องมันฮ้อนครับผม ช่วงนี้ ทุกมื้อทุกวันแน่นอนครับเนาะ ครับผม มีโอกาสเปิดบ้านละโงก <laughs> เฮ็ดละโงก <laughs> โอ้ ปักหมุดคอนเทนต์ เยี่ยมมากๆ ครับผม <laughs> เยี่ยมมากๆ เนาะ กับ AI ครับผม ทำงานให้ AI อยู่เหมือนเดิมนะครับเนาะ ครับผม ยังขยันเปิดบ้านนะพี่น้องเนาะ ครับผม ก็เลยขึ้นไลฟ์สดแทน ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนนะครับเนาะ ที่กดไลค์กดนะครับเนาะ ที่แวะ ครับผม ไม่มีเวลาให้เราครับผม คือประมวลผล คือเพิ่นก็บ่ส่งให้เฮาเนาะครับเนาะ คือกับครับผม เปิดทุกวันก็ดีคือกันเนาะ ผู้เพิ่นบ้านหลังใหญ่เพิ่นก็เปิดคือกัน ตาเสรีก็เปิดค่าการมองเห็นเลย